สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอังสนาชนศักดิ์พิพัฒน์นะคะ เป็น Pre-Sales Specialist ของ Computer Union ค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึง Air Gap Solution นะคะของ Commvault ค่ะ ซึ่งเป็น Data Security ตัวหนึ่งนั่นเองนะคะ แล้วทุกท่านทราบไหมคะว่า Commvault ของ Air Gap เนี่ยมีความสำคัญอย่างไร โดยการทำ Air Gap นะคะ ก็จะช่วยปกป้องข้อมูลของเรานะคะ ให้ปลอดภัยจากภัยคุกคามทางไซเบอร์นะคะ หรือที่เรารู้จักกันเรียกว่าไวรัสเรียกค่าไถ่นั่นเองค่ะ โดยเมื่อพูดถึงการทำ Air Gap นะคะ ก่อนที่จะเข้าถึง solution ของการทำ Air Gap Commvault นะคะ เราก็จะมาพูดถึง Air Gap แบบดั้งเดิมนะคะ ซึ่งก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบแรกนะคะก็คือเป็นรูปแบบของ Tape Backup นะคะ และรูปแบบที่ 2 นะคะ เราก็จะเรียกว่า Classic Governance Dark Site นะคะ ซึ่งก็จะเป็นการ Backup ข้อมูลลงในระบบเทปนะคะ แล้วก็เก็บไว้ยังภายนอก หรือที่เราเรียกว่า Offsite นั่นเองค่ะ ซึ่งแม้ว่าทั้ง2 solution นี้นะคะ จะมีความปลอดภัยจาก ransomware นะคะ แต่ก็มีข้อจำกัดนะคะในเรื่องของ SLA ค่ะ การทำ Recovery นะคะ สามารถทำได้ค่อนข้างช้านั่นเอง ดังนั้นตัว Commvault Air Gap นะคะ ก็จะมาทดแทน Pain Point ในจุดนี้นะคะ ซึ่งมีความสามารถที่จะทำงานร่วมกับ Storage ที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Disk นะคะ หรือ Cloud Storage ยี่ห้อต่างๆ นั่นเองค่ะ โดยการทำ Commvault Air Gap Solution นะคะ ก็จะเป็นการ Replicate Data นะคะ จาก site ต้นทางนะคะ ไปยัง Isolate Site นั่นเอง ซึ่ง Isolate Site นะคะ ก็จะเป็นเครือข่ายที่ตัดขาดการเชื่อมต่อจากภายนอกนะคะ แล้วก็จะเปิดเฉพาะ Port Service ที่มีการใช้งานเท่านั้นนะคะ โดยการสื่อสารระหว่าง 2 site นี้นะคะ ก็จะใช้โปรโตคอลที่เรียกว่า HTTPS นะคะ ซึ่งจะเป็นโปรโตคอลที่มีการเข้ารหัสข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งหลังจากทำการ replicate data เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Commvault นะคะ ก็จะทำการสั่งปิด connection ในฝั่ง Isolate Site นะคะ ด้วยฟีเจอร์ VM Power Management นั่นเองค่ะ ซึ่งการทำ Air Gap นะคะ ก็มีหลายรูปแบบเลยนะคะ นอกจากการปิด Connection ด้วยฟีเจอร์ VM Power Management แล้วนะคะ ก็สามารถทำได้ในรูปแบบอื่น ๆ นะคะ เช่น การ Schedule นะคะ ในการสั่งเปิดปิด Network Interface นะคะ หรือ VLAN Routing หรือว่าจะทำการเปิดปิดตัว Policy Firewall ด้วยนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ Commvault เนี่ยก็ยังมีฟีเจอร์ Security อื่น ๆ อีกนะคะ ที่สามารถจะนำมาใช้งานร่วมกับ Commvault Air Gap Solution ได้ด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับข้อมูลของเรานั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำ Immutable Data นะคะ ก็จะป้องกัน host ที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆนะคะ นั่นหมายความว่า Data ของเรานะคะ จะไม่สามารถทำการลบได้นะคะ หรือว่าเข้าไปทำการแก้ไขได้นั่นเองค่ะ รวมถึงสามารถทำในเรื่องของ end-to-end encryption นะคะ แล้วก็สามารถเปิดใช้งานฟีเจอร์ ransomware protection ได้ด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดนะคะ สนใจ Commvault Air Gap Solution นะคะ ในเรื่องของการออกแบบนะคะ หรือในเรื่องของการ implement นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่ CU as a Service นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับสาระดีๆกับทาง CU ด้วยนะคะ